ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Night of the Dead นะครับเป็นเกมแนว Survival นะครับเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะ ก็ผมยังไม่เคยเล่นนะครับก็ ลองเข้าไปเล่นกันเลย New Game New Game เซ เราจะเล่นแบบ มันมี มือใหม่นะครับแล้วก็ โหถ้า Discord มันจะเตือนขนาดนั้น โอเคครับ เราเก่งระดับนี้นะครับผม normal ครับ เราไม่เล่นโหมด hardcore ดีกว่าไม่ hardcore ดีกว่า โอเคเริ่มเลยดีกว่าครับ ตัวเกมค่อนข้างสวยนะครับภาพในเกมค่อนข้างสวยนะครับผมไปดูรีวิวมานะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งมานะอยู่ใน Alpha Access นะครับผมสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานต่อนะครับอยากให้ซีรีส์นี้ยังอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารหรือคลิปใหม่ๆลงด้วยนะครับผมช่วงนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับแต่ก็เราจะพยายามทำให้ผมเพิ่งกลับมาจากการพักร่างกายนะครับล่าสุดไปเที่ยวพะเยามานะโอ้โหเมืองเล็กที่น่าไปเลยทีเดียวครับ ไป ถือว่าโอเคนะครับโอ้โห frame rate ผม30เองอะแป๊บนึงนะ แบบ กราฟิกก่อนกราฟิก มาเป็น เอ้ยเอาค้าง ไม่ใช่ very high สิ ไอ้แต่ cast เกมไปเล่นกันที่อื่น ยังอีกยัง พี่ทั้งไปเล่นที่อื่นไป เล่นข้างนอกเลย ไป เดี๋ยวตีเลย โอเคครับ โอ้โหนี่ขนาดผมปรับ normal ยัง frame rate ยังวิ่งแค่30อะไรกันครับเนี่ย medium นะเนี่ย โอเคปรับ medium save continue โอเคครับ39เฟรมถือว่ายังใช้ได้โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก โอเคครับผมดูซิว่าในตัวเรามีมีดอยู่หนึ่งอันนะครับ ทำการงัดรถเริ่มแรกมางัดรถก่อน ผมยังไม่ค่อยรู้ระบบอะไรมันมากนะครับ เกมนี้ มันงัดรถได้ก็งัดรถไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่เจอซอมบี้ เวลาอะไรยังไม่รู้ครับด้านซ้ายมีตัวบอกสถานะนะครับ ค่าหัวใจแล้วก็ stamina แล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ ตกใจ ผมว่าเราจะต้องเดินทางไป ยัง อะไรวะ เมืองใกล้ๆอ๋อกด Control นั่ง ตูดเบลเลอร์เลยโอเคไม่เป็นไร <laughs> ตัวละครตูดเบลเลอร์เลย เฮ้ยอะไรอะ <laughs> อะไรครับอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะมัน craft ได้ใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามัน craft ได้ครับ ต้องหา พวกต้นไม้มันฟันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ นี่ครับ อ๋อ โอเคครับฟันต้นไม้แล้วก็จะได้ของ เป็นพวกเถาวัลย์เอามา ครับของต่อ โอเคครับได้ก้อนหินมา ทำกันครับ ยังไม่ได้ก้อนหินเหรอ แป๊บนึงนะผมหาก้อนหินก่อนครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อกวางโถ่เอ้ยตกใจ What the fuck เจอกวางครับมันให้เราคราฟตะปูนะครับตอนนี้ มันให้เรา feeling act โอเค ก้อนหินอยู่แถวไหนนะ แต่พูดถึงเรื่องของ ความคมชัดผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างกินสเปคใช้ได้นะครับ ค่อนข้างกินสเปคใช้ได้อยู่พอสมควร มันนับเวลาอะไรไม่รู้ด้านขวานี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มีเห็ดด้วย เก็บเห็ดเอาไว้กินป่ะกินได้ใช่ไหมอันนี้ก้อนหินครับ โอเคได้ก้อนหินแล้วผมคราฟขวานก่อนเพราะว่า เราต้องใช้ขวานในการ ตีซอมบี้นะครับ มา อะไรคราฟได้อีกไหมPickaxe Fielding Axe โอเคครับแล้วก็ Destroy Tier Get อ๋อ ให้ฟันต้นไม้นะครับ ให้เราฟันต้นไม้ ไม่รู้ว่าของมันมีวันพังหรือเปล่านะ เมื่อไหร่มันจะพังสักทีโอ้โหพังเนี่ยเอ้ยโอ้โหต้นไม้พังอย่างนี้เหรอ ต้นไม้พังแบบนี้เลยครับ Get a reward เดี๋ยวนะ อ๋อทำบ้านโอเคมันจะให้เราทำบ้านนะครับผมยังไม่ทำบ้านดีกว่า ตูดเบลเลอร์เลยอ่ะ ตูดตัวละครนี่ สวยใช้ได้ครับผู้หญิงบ้านๆ ธรรมดา ตรงนี้มีซอมบี้อยู่ ตรงนี้เป็นฐานหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ มันค่อนข้างโหลด object ช้านิดนึง มันหายไปไหนละ อ๋อมีซอมบี้อยู่ข้างในไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าครับ โอ้ยอยู่มีเมืองอยู่ตรงนู้น ผมจะลอง stealth ดูครับ ว่ามัน stealth ได้ไหม ไอการ ท่าทางการเคลื่อนไหว stealth ไม่ได้ อุ้ยเจ็บ อุ้ยอุ้ยมัน บักเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีชาร์จไอ้นี่ด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยวิ่งชนเลยเหรอ เอาดิวะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งชนเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเกินไป ฮั่นแน่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยผีอุ้ยผีโคตรตบคอมโบ อุ้ย กันได้ปะ กันไม่ได้ด้วย กันไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายแล้วนะ จะตายแล้วเนี่ย เดิน เดินโคตรเท่เลยมึงเนี่ย bandage ค้าไม่ได้ bandage ยังไม่มีให้ค้า bandage จะตายเปล่าวะ ไปเถอะ ถ้าเจอก็พยายามหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดครับผีตีโคตรแรง เห็ดพวกนี้น่าจะกินแล้วก็ไอ้นี่ได้นะ เพิ่มเลือด มันมีค่าต่างกันยังไงลองกินดูสิอ้าว เห็ดสีแดงกินไม่ได้ เห็ดสีแดงกินไม่ได้ครับ กินแล้วก็ ทำให้ เลือดลด รู้สึกจะต้องปรุงก่อนหรือเปล่าครับ เห็ดสีเหลืองอันนี้มีเห็ดสีเหลืองด้วยต้องลองกินให้หมด อ้าวอ้าวตายเลย เห็ดสีเหลืองกับเห็ดสีแดงกินไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรเกิด อะไรอ่ะ อ๋อเกิดตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปที่ศพต่อไปศพเราอยู่ตรงนู้นนะครับ เวลาเราตายมันจะขึ้นหัวกะโหลกให้เรากลับไปเก็บศพของตัวเองได้นะครับ เราจะไม่ยุ่งกับซอมบี้พวกนี้เพราะว่า มันค่อนข้างตีแรงพอสมควรเลยใช้ได้เกมนี้มีหมีด้วย หลอนว่ะ เกมนี้มีหมีด้วยนะครับหมีตีโคตรแรง อ้าวมีบ้านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค้นบ้านตรงนี้ก่อน คิดว่าบ้านตรงนี้น่าจะมีของให้เราเก็บแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเก็บศพ ของเราเองนะครับ มีซอมบี้อยู่ในบ้านอะ มีซอมบี้อยู่ในบ้านครับ นี่อีกาแล้วเนี่ยที่กูนึกว่าไก่ ตัวเบลเลอร์เลย โอเค ถ้าเราตายนะครับข้ามาหลังชีวิตมันมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแน่กูได้ยินนะกูได้ยินนะ กูได้ยินนะตัวอะไรวะช่างมันเถอะไปเถอะ ค่าพลังชีวิตเรา มัน ลดด้วยนะครับหมายถึงหลอดเลือดอ่ะ มันจะไม่เต็มนะครับ เพราะนั้นต้องระวังพยายามอย่าตาย ผมเลือกที่จะเข้าในเมืองเพราะว่าคิดว่าในเมืองมันอันตรายนะอันตรายจริงแต่ว่า อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีโอ๊ยโอ้โหลงถุงแค่นี้เองนะ เลือดลดเลยเหรอ มันคราฟอะไรได้อีกอ่ะ มันคราฟลูกธนูไม่ได้ครับ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เช่นแบบว่า พอเก็บไปเรื่อยๆมันจะมี skill ปลดล็อกในการ ทำของ เมล็ดเอ้ยถ้ามันมีเมล็ดงี้เราสามารถปลูก ผลไม้หรือปลูกผักกินเองก็ได้นะครับ ไปเล่นกันที่อื่น จะ cast เกม ไป ยังอีกยัง อยาก cast เกมทั้งคู่เลยเอาไปเล่นกันข้างนอกโน่น โอเค เข้ามาในเมืองแล้ว ไอ้หมาป่าเฮ้ยมันมาเฮ้ยลุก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 ดิลุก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 โดด โดดจุกจุกจุกไอ้ยะ จุกครับจุก จุกไอ้ยะ ฮั่นแน่ เอ้ยเอ้ย อุ้ยโดนโดนโดนด้วย โดน โดนด้วยครับ อุ้ยโดนด้วยเหรอวะ มึง เอาดิวะ เอาดิวะเอ้ย อะไรวะ เฮ้ยชุกแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย passion มัน ตีช้ามากเลยอะ นั่นแหละ มันอะไรของมันวะเนี่ยผมเริ่มงงละจริงๆคือ อารมณ์ประมาณแบบว่า สัตว์มันตายยากมากเลย สัตว์มันตายยากมากครับ มันฟันช้าด้วยคือมึงให้กูคาบลูกธนูได้แต่มึงไม่เอาธนูมาให้กูคาบวะไอเวน ฮะ ฮะ มึงให้กูคาบลูกธนูได้แต่มึงไม่เอา ธนูมาให้กูคาบแล้วกูจะคาบได้ไหมล่ะ เวนเอ้ย มาดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง ดูอีกทีนึง ช่วงนี้เล่นเกมอะไรก็มีแต่หัวร้อนหัวร้อน คาบลูกธนูได้แล้วทำไมไม่ให้คาบธนูได้มั้งวะ ฮะ มีหมาป่าด้วย ต้นไม้เนี่ย มัน ฆ่ายากอยู่ ไม่เป็นไรฟันนี่ก่อน เอาพวกนี้ก่อนโอเค เก็บก้อนหิน จริงๆมันจะให้เราสร้างบ้านก่อนนะครับแต่ผมยังไม่สร้างนะผมเลือกที่จะ เดินเข้าไปในหมู่บ้านก่อน ผมต้องการ อาหาร เพราะถ้าไม่มีอาหารเราอยู่ไม่ได้ขวานมันใช้ได้แค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันจะต้องมีหอกมาให้เรา แต่เกมมันเป็น Alpha Early Access อยู่ครับต้อง รอไปก่อน ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เราครับ อันนี้ ผมว่าจะไม่เจอ เจ้าหมาป่า แต่เราตะกี้เราจุกได้นะพูดถึงตะกี้ถ้าเราจุกเราจุกได้ เพราะว่ามันไม่ได้ กัดเราแรงขนาดก็แรงอยู่ <laughs> ไม่ใช่ไม่แรงก็แรงอยู่ หวังว่ามันจะไม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยโดดลงแค่นี้เองอะเลือดลดแล้วอะโอ้โห สุนัขจิ้งจอก ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง หมาจิ้งจอก มันจะกัดเราไหม ไม่กัดหรอกมั้งใช่ไหม อ๋อไม่กัดครับ ไม่กัดฮะ โอเค นี่ของเราอยู่ตรงนี้ Take all โอเค กัดไหมเนี่ย อ๋อไม่กัดครับสุนัขจิ้งจอกไม่กัดเรา ผม นั่นใช่ไหม มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมขอนไม้หรือหมาวะ โอเคไม่เป็นไรครับ เราครับลูกธนูก่อน ครับลูกธนูไปก่อน มันยังไม่ให้ผมครับ กดรีวาร์ด กด B อ่ะ อ๋อนี่ไง โอเค build fall อะไรอ่ะ อ๋อanimal special อ๋อนี่ไงโหเอ้ยโอเค พวกนี้ ปักธง โอเคพวกมีลี ธนู โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ โอเคครับเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว โอเค6เรามีแค่2 4โอเคไม่เป็นไรครับ ผมขอฟันต้นไม้ก่อนมันจะให้ทำ เหมือน สร้างบ้านขึ้นมาก่อนครับอ๋อสร้างบ้านก่อนก็ได้ ทำตามภารกิจนี่มันบอก โอเค กดตัว B สร้างบ้าน อ๋อบิวนี่ไง เดี๋ยวนะอ๋อมีตั้งได้ แล้วก็ snap ไม่ใช่ เดี๋ยวนึง อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคครับ ตั้งมันเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ สตาร์ เอามาทำไม อ๋อนี่ไง โอเค แล้วกดตัว L turn right อ๋อเปิดไฟฉายได้ด้วย มีแมปด้วยครับ โอ้โหผมยุงนี้ ทำการคราฟอะไรก็ไม่รู้มันให้ผมคราฟแป๊บนึง cooking ไม่ใช่ cooking Equipment product table หนึ่งนะ equipment อ้าวนี่ไง ต้องใช้ piece iron ต้องไปเอาที่รถครับ แล้วก็หิน โอเค piece iron ต้องไปเอาที่รถ รถอยู่ตรงนู้น ซอมบี้อยู่ปะ มีซอมบี้ด้วย มีซอมบี้ด้วย หลอนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงใกล้ๆ อันนี้เราจะเข้าเมือง มันเล่น co-op กับเพื่อนได้นะครับ เกมนี้ มันเล่น co-op กับเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวนะ มันต้องใช้เท่าไหร่นะ10 อันปะ5 อัน มาเลย มา เอ้า ขึ้นหน้ารถไม่ได้ โวยวายเก่ง อย่าโวยวายเก่ง ขึ้นรถไม่ได้ละสิ มานี่ มานี่ เอา เอ้ย เอาเรื่องว่ะ มานี่มา เฮ้ย อยู่บนนี้แหละ ได้ อุ้ย เออ เอามีดฟันมัน เอ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เอาเรื่องครับ ผมรู้วิธีข้ามแล้ว พอผมเอาตัวรอดได้ผมจะสบายละ เก็บไปก่อน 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 ต้องใช้ <laughs> มีผีคานพื้นด้วยโคตรเอา มาสิน้อง มา มา มานี่มา มานี่มา มานี่ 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 เห็นเปล่า เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นหรอก ตาบอด โง่ โอเค ไม่เห็นหรอกครับ ตามันบอดครับ โอเค เดินมาทางนี้ป่ะ เดินมาทางนี้ป่ะ ชีวิตโคตรสบายเลยเป็นซอมบี้ นี่เก็บ ในรถ หรือประตูด้วยมีดเล่มเดียว โคตรโหดอะเอาจริง ได้น้ำมันด้วยครับ ได้ของเยอะอยู่ พอสมควรเลย อะไรอะ ตีอะไร ทำอะไรของมัน โอเค ไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้มี Fortuner ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ SUV ครับ ต้องเก็บเยอะๆเพราะว่าเราจะสร้าง บ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับเพราะอยู่ใกล้ๆในเมือง แต่ เมืองมันทำมาสวยมากจริงอะเอาจริงแต่ซอมบี้เยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร ถ้าเราได้ธนูแล้วเราจะอยู่รอดได้ละสบายละ ตอนนี้ผมพยายามเก็บไอตัวเจ้า Piece Iron Piece of Iron นะครับ เหมือนเขาเรียกว่าเศษเหล็กแล้ว ขี้สนิมหรือเปล่าวะโอเคไม่เป็นไร เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ไอ้ผมฆ่าซอมบี้ได้ตัวหนึ่งแล้วมันไม่เห็นเปล่าวะ โอเคครับ กลับไปที่บ้านของเราในป่าใหญ่ ตรงนี้ ผมทำไว้ตรงไหนทำไว้ตรงนี้นี่หว่าโอเค ถ้าเกมนี้มี bandit นี่ผมตายแล้วเนี่ยจริง เก่งเกินโอเคครับ อ่ะ ขึ้นมา ทำการ craft เจ้าตัว equipment of product เอาต้องใช้ไม้2หิน5อันนี้10ไม่เป็นไรฟันต้นไม้ก่อน ไปฟันตรงนี้แหละ จัดไป มันพังยากมากอะแต่ค่าของ อุปกรณ์เราไม่มีวันพังมั้งครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ดีนะครับถ้ามันไม่มีวันพังผมขี้เกียจคราฟใหม่ ฟันต่อไปเรื่อยๆโอเค เรียบร้อย ครบแล้วมั้ง โอเคครับไม้ครบแล้วเราก็ต้องการหิน แล้วก็ไอ้นี่อีกอันหนึ่ง จริงๆหินเราไปตีมาจากก้อนหินได้ โอเคครับ เอา pickaxe ไปตีเอา มียางไม้มีใบไม้ด้วย โอเคครับ ผม craft pickaxe ดีกว่า โอเค แล้วก็เรากลับไปดูที่ equipment ต้องใช้ไหม ฟันอีกรอบหนึ่งครับก็จะได้ โอเค แล้วก็เอา pickaxe มาใส่ไว้ เอ้า craft ไม่ได้หรอกเหรอ อ๋อต้องการหินหนึ่งอัน ก้อนหินมีแถวนี้นี่ไงพูดถึงก็เจอเลย โอเคครับ แล้วก็ ดูซิว่า equipment เราต้องการอะไรอีกหิน5อัน เอ้าเราคราฟมาทำไมทั้ง2อันโอเคไม่เป็นไร เก็บ โอเค ฟันไป เอ้ย เอาไม่โดนวืด เอ้าวืดอีก โอเค ยาวไปเมื่อไหร่มันจะพังหมดแล้วทีโอเคครับ ได้ หลายอย่างเลย อย่านะ อย่านะอย่านะ โอเค ตีไปเรื่อยๆผู้หญิงคนเดียวในป่าใหญ่ โอเค ได้หินมาแล้วครับคิดว่าน่าจะทำได้ละ ไม่ได้อะ ทำไมมันเป็นหินอย่างเงี้ยต้องเป็นหินอีกแบบหนึ่งอะครับต้องเป็นหินที่เราเก็บเองใช่ไหม ผมเดินหาหินก่อนนะ ใช้หมด9อัน โอเค small stone ใช่ไหม เอาตะกี้เราไม่ได้เหรอ small stone โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ครบเพราะแถวนี้หินค่อนข้างเยอะ โอเค มาโอ้เยอะอยู่นะพอสมควรเลยแหละแถวนี้ เก็บสิ ยืนถือ ทำเป็นอ้อยอิงไปได้ แม่การะเกด โอเค ได้แล้วครับครบแล้วกลับไปที่บ้านเราดีกว่า วิ่งกลับไปที่บ้านเราก่อน เราก็กลับไปสร้าง stamina เราเหลือน้อยละ <coughs> อ๋อมันอัปเกรดได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่เอาเรื่องเหมือนกันครับ ปิ้วเลย เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม หมุน ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็มันสามารถย้ายได้ใช่ไหมครับ ก็ทำการมาครับผมโอ้โหนี่ไง สร้างได้แล้วโอเค เราสร้างธนูได้แล้วแป๊บนึง เรียบร้อย ฝันมา จะทำธนูแล้วครับผมโอ้โหต้องมีโต๊ะคราฟก่อนถึงจะทำธนูได้วะเนี่ย ยุ่งยากพอสมควรเลยครับผมโคตรชอบ จัดไป เรียบร้อย ผมคิดว่าน่าจะสร้างได้แล้วแหละ นี่ไงสร้างได้แล้วครับ แล้วก็ทำการสร้าง หอกไว้อันหนึ่ง โอเคธนูลูกธนูเรามีเยอะ เยอะมาก ให้ค่าไปสิเอ้ยยะ หอกขว้างได้ปะ เฮ้ย เอาวะ โอ้ยเจเต้โคตรเอาลองธนูหน่อยดิ เอาดิ อุ้ยหัวขาดเจ๊โคตรเอาโคตรแรงครับ เรียบร้อยครับผม แม่ ถือว่าไม่สูญเปล่านะครับ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเชียว มัน save ตรงไหน save ไม่ได้ใช่ไหม save ได้ปะ อ๋อ save โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิธีการ save แบบคนเทพ โอเค ก็ วันนี้เรา มาถึงจุดนี้ได้นะครับเรามีธนูแล้วเนี่ยทุกอย่างเลยโอเค ก็สำหรับ เดี๋ยวนะมันเห็นมันปรับมุมกล้องได้ด้วยอ๋ออันนี้ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงโอเคครับ ก็ สำหรับ part นี้ไม่มีอะไรมากนะเรามา survey ก่อน ถ้าหากว่าใครอยากให้มีซีรีส์นี้ต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ บอกกันด้วยนะครับว่าโอเคไหมนะฮะจะได้ทำต่อนะครับผมสำหรับใครที่รอซีรีส์ Miss Survival นะครับเดี๋ยวผมกลับไปทำให้นะครับผม Escape from the Cop ก็กำลังมานะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม